สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ พอดีว่าผมเนี่ยไปเจอวิดีโอหนึ่งมันขึ้นมาในหน้า YouTube ของผมนะ ก็เลยอยากเอามาทำเป็นคอนเทนต์เลยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับโปรแกรมเมอร์คนนี้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมเมอร์คนเนี้ย เป็นเหมือน Idol ของผม แล้วก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเนี่ย ฝึกเขียนโค้ดนะครับ ย้อนกลับไปสมัยประมาณสัก 14-15 เนี่ยช่วงนั้นนะผมเริ่มฝึกแล้วเริ่มฝึกเขียนเว็บเขียนโค้ดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเจอวิดีโอนี้นะฮะ ตอนนั้นปี 2013 นะครับ นี่วิดีโอนี้นะมาดูนะฮะ วิดีโอเนี้ยปล่อยมาปี 2013 วันที่ 4 มกราคมนะครับ ตอนนี้ยอดดูประมาณ 12 ล้านแล้วนะครับ ชื่อวิดีโอชื่อว่า 14 year old prodigy programmer dreams in code นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าเขาคือใครนะครับ มาดูกันเลยนะฮะ initialize person Santiago Gonzalez นะครับ อันนี้คือชื่อของโปรแกรมเมอร์หนุ่มน้อยคนนี้นะ ในสมัยนั้นนะ ตอนนี้โตแล้วนะครับ มาดู กัน
My name is Santiago Gonzalez. I'm 14 and I love to program.
เขาบอกว่าเขาอายุ 14 ปีนะครับ แล้วก็ชอบเขียนโปรแกรมนะฮะ นี่ครับ
Santiago is crazy about computers.
I'm fluent in about a dozen different programming languages. Thousands of people have downloaded my app.
คือสมัยนั้นน่ะทำให้ผมว้ามากเลยว่าเฮ้ยเด็กอายุ 14 อ่ะ เขียนโปรแกรมแล้วก็แบบขายอ่ะ อันนี้คือเขาทำแอปขายนะครับ ในน่าจะ App Store เนี่ย ขายแบบ 1 เหรียญอะไรประมาณเนี้ยผมรู้สึกมันเจ๋งมากเลยในสมัยนั้นนะแล้วก็เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยการเขียนโปรแกรมอ่ะมันก็หาเงินได้แบบเราจะอายุเท่าไหร่เราก็ทำได้อะไรเงี้ยนะฮะอ่ะ
For the Mac, iPhone, and iPad.
From sixth grade, he jumped to a full-time college student.
I will be 16 when I graduate college and 17 when I finish my master's. I really enjoy learning. To me, I find it as essential as eating. Either you die or you're pretty miserable without
เฮ้ย อ่ะ
learning.
อันนี้ผมขอ stop หน่อยแล้วเดี๋ยวย้อนกลับมาให้ดูนะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าทุกคนฟังทันหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงนิดนึง
Finish my master's. I really enjoy learning. To me, I find it as essential as eating. Either you die or you're pretty miserable without learning.
เขาบอกว่าเขาเนี่ย enjoy กับการเรียนรู้มากๆเลย เขาบอกว่ามันสำคัญเหมือนกับการกินข้าวเลยนะครับ เมื่อกี้นะ อันนี้ซึ่งผมเห็นด้วยมากแล้วอยากให้เป็น mindset หนึ่ง ที่แบบอยากให้น้องๆที่กำลังแบบเริ่มฝึกเขียนโปรแกรมหรือใครก็ตามนะครับ อยากให้มี mindset เหมือนซานติอาโกนะว่าการเรียนรู้เนี่ยมันก็เหมือนการกินข้าวนะ ผมเคยพูดเรื่องนี้อยู่นะครับ
I generally wake up at 5:30.
ตื่นนอน
Then I program for about an hour,
ตี 5:30 แล้วก็เขียนโปรแกรมประมาณ
eat breakfast.
ชั่วโมงหนึ่งนะฮะกินข้าวเช้า
Yeah. I go to school. Bye.
แล้วก็ไปโรงเรียน
Right now, I'm a junior at the Colorado School of Mines.
ตอนนี้เป็น junior อยู่ อยู่ที่ Colorado School of Mines
I'm majoring in computer science.
เขาเรียน Computer Science นะฮะเขาบอก
Hi, how are you?
Pretty good.
I go to see Professor Bakos pretty often to look at my code.
I often have this disease, which I call long line-itis.
Okay. Well, we
อันนี้คือเหมือนกับว่าเขาก็มี professor ใช่ไหมเป็นอาจารย์ที่แบบเขาจะมาเขียนโค้ดแล้วให้อาจารย์แบบเหมือน code review เมื่อกี้เหมือนอาจารย์เขาจะแบบชี้ดูว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคโค้ดที่เขาเขียนนะครับเนี่ยลองเดี๋ยวย้อนกลับให้ดู
may be
This disease, which I call long line-itis.
Okay. Well, we may be able to do that.
Oh. Yeah, so that removes the instance, which you don't even need. I didn't even think of that. You know, the motivation that we talked about in class about writing beautiful code?
Mm-hmm.
Is it enough just to write that slew of code such that the program just works? Or is the code also the artistic medium?
Beautiful code is short and concise, so if you were to give that code to another programmer, they would say, oh, that's well-written code. It's much like if you're writing a poem.
อันนี้เขาคุยกับอาจารย์นะคุยกับครูเขานะครับว่าแบบเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนโค้ดให้มันดีให้มันสวยงามเขาก็บอกว่าคือโค้ดที่ดีเนี่ยมันก็เหมือนกับเวลาเราเอาไปให้คนอื่นอ่านหรือว่าดูต่อส่งต่อให้คนอื่นเนี่ยเหมือนแบบโค้ดเหมือนบทกวีนะฮะประมาณนั้นนะก็นะครับศึกษาวิธีการเขียนโค้ดให้ดีด้วยนะครับทุกคน
Right now here, this is Objective-C.
อันนี้เขาใช้ภาษา Objective C ฮะ
It's what iPhone, iPad, and Mac use for programming. I've created about 15 apps.
โหสร้างแอป 15 แอปแล้วนะครับ 15 แอปนะ
For both the Mac, iPhone, and iPad.
คือมันเจ๋งมากอะตอนนั้นผมยัง จำความรู้สึกได้
Sometimes when I go to sleep, I'm stuck with an annoying bug. Sometimes when I go to sleep, I'm stuck with an annoying bug that I can't fix.
เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเขาแบบไปนอนอะเขานอนแล้วเขามีแบบติดบั๊กอยู่นะครับ
And in my dreams,
ในความฝันเขาอะ
I see myself programming.
เห็นตัวเองกำลังเขียนโปรแกรมอยู่
And when I wake up,
แล้วตอนตื่น มา
I have figured out the solution.
ก็ ก็แก้ บั๊กได้
Santiago is not just a machine that excels at absorbing information and applying that information.
นะฮะหลายคนน่าจะเป็นนะ
He actually is transforming that information and empowering himself to create those things that he wants to create.
One of the main reasons I started developing apps was to help people achieve something they wanted to do, such as decorate a Christmas tree or maybe play checkers with a very nice user interface.
เขาบอกว่าไอ้ที่เขาเขียนโปรแกรมเนี่ยเพราะว่าอยากให้คนแบบว่าทำในสิ่งที่เขาต้องการทำได้นะครับอย่างเช่นแบบเมื่อกี้ที่เขาให้ดูเนี่ยอย่างสร้างต้นคริสต์มาสแล้วก็เล่นหมากฮอสนะฮะ
Christmas tree, or maybe play checkers with a very nice user interface.
Santiago is very old in some ways and very young in others.
อันนี้แม่บอกว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็เหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่เลยนะครับแต่บางครั้งก็ยังเหมือนเด็ก
Sometimes you forget that you're talking to a 14-year-old, but
บางครั้งก็ลืมว่าคุยกับเด็กอยู่
sometimes he seems to be even younger than that.
บางครั้งก็ รู้สึกคุยกับเหมือนแบบคนโตผู้ใหญ่
He couldn't care less about what he's wearing or girls.
No, I'm not interested in having a girlfriend at all. I find that it's a tremendous waste of time.
โอ้โห อันนี้เขาบอกว่าเขาไม่สนใจเกี่ยวกับแบบว่าผู้หญิงหรือความสัมพันธ์เลยนะเพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเสียเวลานะครับ
Tell me how you really feel.
No, that is how I really feel.
No, no, no.
เออเนี่ย <laughs>
He's very sure of himself.
He has been different to other kids since he's little.
Well, I really like to crochet. This is one of the piggies from Angry Birds.
He has come to accept that difference and embrace it.
Yes, I do definitely consider myself a nerd.
But it has not always been this good.
เขาบอกว่าตัวเขาเป็นเนิร์ดด้วยนะ เออ
When we first tested Santiago, he scored in the 99.99%.
We would explain something as if we were explaining it to an adult, and he would understand.
His first interest was rocks and minerals,
It's rocks and minerals.
but he wanted to learn about rocks and minerals from adult books.
โอ้โห
At that point, he was in first grade.
คือแบบ
You could tell that his mind was somewhere else.
พูดง่ายๆว่าเป็นเด็ก genius นะฮะ
He would come back from elementary school
ชอบเรียนรู้มาก ตั้งแต่เด็กเลย
and he would be miserable because he wasn't being challenged.
มีความสนใจหลายอย่างอะไรเงี้ยพอ โตมาก็สนใจเรื่องของการเขียนโค้ด
I had a teacher who didn't really quite get me. It was just a very boring and sort of painful experience.
For exceptionally gifted students like Santiago, these students are actually bored to tears, literally, the fact that they're being given this material that doesn't challenge them. It's as if you and I sat down and we said our ABCs for about 2 hours.
<laughs> เขาบอกว่าเด็กอย่างซานติอาโกอ่ะคือแบบคือถ้ามันไม่มีอะไร challenge เขาเนี่ยเขาจะเบื่อมากๆเลยนะครับเหมือนแบบ แบบให้ผู้ใหญ่มานั่งท่อง ABC ประมาณ2ชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเบื่อใช่ปะเออ
In regular school, I found it was sort of ridiculous to be a nerd. The other kids, they did tease me and kind of mock me quite a bit.
We knew that he needed somewhere else.
โดนเพื่อนล้อ ด้วย เขาบอก
God knows what would have happened if we didn't guide him the right way.
เพราะว่าเป็น เนิร์ด
It could have been a disaster.
And then we found Colorado School of Mines.
Colorado School of Mines is actually a very reputable engineering school here in the Front Range and actually throughout the world.
They were willing to take a chance. And Santiago proved that he could do it. So now he can really be himself and relate with the students.
This is really cool. Just seeing from not knowing at all, it's magic.
We have all sorts of, let's call them weird students here at Mines, and so I think that most people on this campus really embrace that. It's kind of our strength.
I mean, we're all kind of nerds here, <laughs> so we can interact pretty
คือเหมือนผมแบบรู้สึกว่าก่อนหน้าเนี่ยเหมือนแบบซานติอาโกคือเขาอยู่ในโรงเรียนอื่นใช่ป่ะก่อนจะมาที่ Colorado School of Mines เนี่ยเขาก็จะโดนแบบว่าเด็กคนอื่นๆแบบล้อเขาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาเป็นเนิร์ดอะไรเงี้ยเออแต่พอมาที่เนี่ยก็รู้สึกว่าทำให้ชีวิตเขามันโอเคขึ้นอ่ะเพราะว่าเด็กที่อยู่โรงเรียนเนี่ยเหมือนแบบเป็นเนิร์ดเหมือนกันแล้วแบบเข้ากันได้ดีเออนะครับ
easily.
They're at Mines to learn. They're not goofing off and interrupting all the time. And
เออ
I don't really think I'd ever want to have to interact with other kids my own age.
อืม
So
เขาบอกว่าทุกคนที่มาที่เนี่ยคือมาแบบมาแบบเพื่อที่จะมาเรียนอะไรเงี้ยเออแล้วก็ไม่มีใครจะมาแบบทำตัวเกรียนแบบมารบกวนกันอะไรเงี้ยเออนะครับ
these sensors are a bit larger than the other ones.
Okay.
Currently this semester, I'm a research assistant for a professor at Mines.
I'm working to improve building energy efficiency. Santiago is developing the sensor network that we're going to be putting up in the building.
อื ม
Yeah, I've been working on the algorithm to see what kind of filter would be the best for this without having any signal loss.
เรือแบบ โคตร เก่งอ่ะ
Since we can't get any <laughs> code on the sunspots, it's difficult.
We'll solve that. I don't know what it is right now, but we'll figure that one out.
Yeah.
You want to sketch out what the code would look like?
<laughs>
Sure.
I was really needing someone to develop that kind of project, and Santiago was a perfect fit.
We put the signal in a low pass filter.
เก่งจัดเลย
He loves being in college and learning at the pace that he needs to be learning at.
Right now, there are quite a few things in my different classes that are really, really interesting. For example, elements of computing systems.
Yes, Santiago?
So is this what other architectures like x86 and ARM use?
The basic principle certainly will be the same.
It's really exciting to see how much he enjoys learning about different things.
เออเนี่ย ขนาดแม่ยังบอกนะครับว่าคือแบบมันโอ้โหมันสุดยอดมากนะฮะว่าแบบเขาชอบเรียนอะไรหลาย ๆ อย่างอะนะ ฮะ
And it's contagious as well.
So there are variations of MIPS?
There are different, yes, there are, there are.
Oh, I see. Thank you. Have a nice weekend.
If I had that drive when I was in college, that would have been fabulous. So I'm learning so much from my child now. That's pretty wonderful.
เออ
Life for Santiago may be somewhat of a marathon that he's already running through. And I hope that he keeps the pace.
อืม
After I finish my master's, I'm thinking about getting a PhD in computer science at Stanford. And my ultimate goal is to work at Apple.
อืมอันนี้เขาบอกว่าก็แน่นอนว่าเขามาทางด้านนี้ใช่ไหมเขาก็อยากจะเรียนให้จบนะครับเกี่ยวกับแบบเรื่องของไอ้สาย computer science แล้วก็หลังจากเรียนจบก็อยากไปทำงานที่ Apple เออ
It's a golden age of computers. He lives in the right time, I think. He's a Renaissance man.
When an artist paints a
พ่ อบอกว่าเขาเกิดในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้ว
painting and he finishes, he says, "Oh wow, that's a very nice painting.
<laughs> เกิดมาในยุค ของแบบคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย
I like how it turned out." And it's the same thing with programming, going from just a bunch of lines of code to a finished product that people can enjoy all over the world. It feels really nice.
อืม โอเคครับทุกคนก็นี่ฮะบอกเลยว่าโอ้โหแบบ genius นะเป็นคนที่แบบที่ผมบอกว่าเป็น Idol ของผมนะสมัยที่ผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับคืออย่างที่ทุกคนได้ดูนะครับก็จะเห็นว่าใครก็ตามที่แบบจริงๆผมว่าไม่ใช่แค่ dev หรอกไม่ใช่แค่คนที่จะมาเป็น developer นะครับเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยเหมือนอย่างที่ซันติอาโกบอกนะครับว่าการเรียนรู้มันก็สำคัญเหมือนการกินข้าวเลยนะเออนะครับอันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบอยากให้ทุกคนมี mindset แบบนี้นะ ใครที่อยากจะมาเป็น dev นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมอยากจะรู้ว่าปัจจุบันนี้นะ เออ เดี๋ยวเรามา search ชื่อเขานะครับ Santiago Gonzalez นะครับ ปัจจุบันนี้ผมรู้สึกว่านี่ไงเว็บไซต์เขานะ ผมเคยเปิดมาดูอยู่นะฮะ 23 อายุ 23 นะครับ ตอนนี้ Gonzalez is a machine learning research engineer at Apple working at the intersection of computer vision and natural language นะครับ อ๋อ ตอนนี้ก็คือได้ทำงานอยู่ที่ Apple จริง ๆ นะครับผม เออ เห็นไหมนะครับว่าเรามีความฝันอะไรเราก็ทำให้มันเป็นจริงนะ อย่างที่เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูก็อย่างตามคำพูดของซานติอาโกเลยนะครับว่าหลังจากเรียนจบก็อยากไปทำงานที่ Apple นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้งานเป็นวิศวกรนะครับในเรื่องของ Machine Learning นะครับค้นคว้าวิจัยเรื่องของ Machine Learning เนี่ยเออประมาณนี้นะครับเนี่ยก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ Santiago Gonzalez นะครับแล้วก็ได้ mindset ดีๆไปด้วยนะก็คือเรื่องของการเรียนรู้นะครับว่าการเรียนรู้เนี่ยมันเหมือนกับการกินข้าวนั่นแหละนะครับทุกคนจะต้องเรียนรู้นะครับแล้วมันไม่มีวันสิ้นสุดนะเออใครที่อยากจะมาเป็น dev อยากจะเป็นคนเก่งแบบนี้นะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้เหมือนกันนะเหมือนกับที่ซานติอาโก เป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ต่อไปนะครับ ก็อยากจะฝากวิดีโอนี้ไว้ให้ทุกคนด้วยนะครับผม หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ